ใครเป็นลูกหนี้กยศฟังทางนี้นะครับกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาครับเพราะมีข่าวดีหลังจากที่กฎหมายฉบับใหม่มีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาถามว่าข่าวดีเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือลูกหนี้กยศเนี่ยก็จะจ่ายเงินต้นน้อยลง
ค่ะ
นะบางคนเนี่ยจ่ายไปก่อนนี่แล้วมีทั้งดอกเบี้ยเข้ามาด้วยใช่ไหมครับแต่หลังจากนี้จะมีวิธีการคิดใหม่แล้วก็คนที่ค้ำเนี่ยก็ไม่ต้องมีส่วนรับผิดชอบแต่อย่างใดส่วนการที่มีการยึดทรัพย์ก่อนหน้านี้จะถูกงดการขายทอดตลาดออกไปก่อนนะครับซึ่งผลดีต่อลูกหนี้ทั้งเรื่องการผ่อนผันการชำระหนี้ระยะเวลาการผ่อนการลดหย่อนหนี้ต่างๆเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้มีผลต่อลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีหรือมีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดหรืออยู่ระหว่างการบังคับคดีครับอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือการลดเงินต้นจากเดิมเบี้ยปรับตามกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยจะปรับไม่เกินร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีใช่ไหมครับแต่กฎหมายใหม่เนี่ยจะเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี
ครับ
ส่วนคดีที่อยู่ระหว่างประกาศขายทอดตลาดทรัพย์สินที่ยึดมาได้มีหนังสือแจ้งต่อกรมบังคับคดีให้งดการขายทอดตลาดไว้
ค่ะ
และมีหนังสือแจ้งให้ลูกหนี้ทราบแล้วครับทีนี้มาดูตัวอย่างหน่อยเห็นภาพชัดๆแบบนี้ครับมีคำอธิบายเรื่องการคำนวณยอดหนี้ใหม่ไปฟังกันครับเช่นนะยกตัวอย่างครับนาย เอ กู้เงินกยศมา สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนาย เอ คนนี้กู้มา สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยชำระหนี้ไปแล้วนี่นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับปรากฏว่าเงินชำระหนี้ทั้งหมดจะถูกนำไปชำระเป็นค่าปรับดอกเบี้ยไม่ได้มีการหักเงินต้นครับทำให้เงิน้ต้นยังอยู่อ่ะเงินต้นยังอยู่เท่าเดิม
โอ อืม
ครับ
เหมือนยังไม่ได้จ่ายเลย
เหมือนแทบไม่ได้ลดเลย
ค่ะ
นะทีนี้พอเราจ่ายไปที่ผ่านมานายเอก็จ่ายไปตลอดแต่เงินต้นมันก็ยังลดลงน้อยอ่ะเพราะไปเสียตรงดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
กฎหมายนี้เบี้ยปรับและลำดับการชำระหนี้จะเปลี่ยนใหม่คือลูกหนี้คนนี้นายเอจะเหลือเงินต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นฮะ
เออ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาท
ค่ะ
จากเงินต้นทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทดังนั้นก็เหลืออีกประมาณสัก สี่ห้าหมื่น เท่านั้นเองเป็นการคำนวณเบี้ยปรับใหม่ด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็แบบย้อนหลังไปด้วยนะก็มีการปรับเรื่องดอกเบี้ยตรงนี้ส่งผลทำให้เงินต้นก็ลดน้อยลงไปด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการส่งหนังสือแจ้งสิทธิประโยชน์นี้ไปยังภูมิลำเนาของลูกหนี้แล้วนะครับแต่ก็มีลูกหนี้ที่รับทราบแล้วก็ยินยอมเข้ารับการงดการบังคับคดีแล้วก็มีเรื่องของการที่ลูกหนี้กยศเนี่ยติดต่อเข้าพบพนักงานกรมบังคับคดีหรือว่าเปิดอ่านจดหมายของกรมบังคับคดีไม่ต้องหวาดกลัวนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิประโยชน์ของลูกหนี้ทุกคนและผู้ค้ำประกันของลูกหนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมารู้เงื่อนไขแล้ว ยังยินยอมในเรื่องบังคับคดีกยศมีการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ผู้ค้ำประกันของท่านหลุดพ้น ไม่ต้องรับผิดชอบในนี้นั้นเลยนี่คือข้อที่ดีอย่างยิ่งว่า ลูกหนี้จะได้รับสิทธิ์ในเรื่องการคิดดอกเบี้ย ตามกฎหมายใหม่โดยก็เบี้ยปรับจากไม่เกินร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นและลำดับการชำระหนี้ไปชำระเงินต้นก่อนดอกเบี้ยเป็นผลประโยชน์กับลูกหนี้อย่างครั้งใหญ่เลยครับแต่ว่ากรมบังคับคดีกังวลที่มีการแถลงวันนี้ก็คือห่วงว่า ไม่น่าเชื่อว่ากรมบังคับคดีมีหนังสือไปตั้ง สี่หมื่นหกพัน ราย มีลูกหนี้ เข้ามาเพียงหนึ่งร้อยเก้ารายเท่านั้น
นี่ฮะและปัจจุบันเนี่ยมีลูกหนี้กองทุนที่อยู่ระหว่างการบังคับคดีกว่า
อืม
สี่หมื่นหกพัน คดีทุนทรัพย์กว่า หกพันหกร้อย ล้านบาทแบ่งเป็นคดียึดทรัพย์กว่า สองหมื่นสองพัน คดีแล้วก็คดีอายัดกว่า สองหมื่นสามพัน คดีด้วยกันแต่เกิดภาพรวมทั้งหมดเนี่ยสถิติข้อมูลคนที่กู้ยืมเงินกยศเนี่ยมีกว่าหกล้านเจ็ดแสนราย
กับ
อืมนี่จริงๆ
ด้วยกันครับ
ก็เป็น
แล้ว
กองทุนนะที่ให้กู้ยืมเพื่อนำไปใช้การศึกษานะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะมาบังคับคดีอะไรกันหรอกนะครับยังไงแล้วพอคุณเรียนจบแล้วเนี่ยมีงานมีการทำมีรายได้แล้วเนี่ยก็ช่วยจ่ายคืนกองทุนด้วยเพื่อที่เขาจะได้เอาเงินเนี่ยไปหมุนเวียนให้อนาคตกับน้องๆต่อไป
ค่ะ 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 ย้ำกันคุณผู้ชมคะเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายนะคะยิ่งเขาปรับแก้ไขหลักเกณฑ์แบบนี้แล้ว
ใช่ครับ เออ
คือจะได้มีกำลังใจเวลาส่งเงินไปอย่างน้อยที่สุดไม่ใช่ตัดแค่ดอกเบี้ยตอนนี้
อันนี้คือ หรือไปจ่ายค่าปรับเอออันนี้คือตัดเงินต้นก่อนเลยจูงใจกันสุดๆเลยนะอันเนี้ย
ค่ะ เออ อ่าดังนั้นก็ไปจ่ายคุณผู้ชมคะอย่าทำให้เป็นแบบหนี้ศูนย์นะ
นะฮะ ครับ อืม
สงสารคนอื่นเขา
ส่งต่อโอกาสให้กับรุ่น
จริง
ค่ะ
น้องต่อ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ